การขลิบมีข้อดียังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของความสะอาดค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าคุณขลิบแล้วอ่ะคุณก็จะทำความสะอาดได้ง่าย ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณปล่อยให้มันไม่สะอาดเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็เพิ่มโอกาสการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ อันที่สองพอมันมีการอักเสบบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันอาจจะมีโอกาสของการเป็นโรคมะเร็ง เพราะว่าการเป็นมะเร็งเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการอักเสบบ่อยๆ บริเวณนั้นเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสเพิ่มเกิดมะเร็งได้ อันที่สามนะคะก็คือเรื่องของการตีบค่ะ ถ้าสมมติว่าในบางคนน่ะก็จะมีการตีบของส่วนปลายของน้องชายเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณขลิบเนี่ยคุณก็จะลดโอกาสการเกิดการตีบบริเวณนั้นได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ อันที่สี่ว่าเวลามีกิจการไม่ได้ขลิบบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีการบาดเจ็บหรือเป็นแผลเลือดออกได้ ทีนี้ไอตัวเลือดออกเนี่ยแหละค่ะสำคัญ เพราะว่ามันก็จะไปเพิ่มโอกาสการที่คุณติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์นะคะ อีกข้อนึงเกือบลืม อันนี้สำคัญมาก ถ้าสมมติว่าคุณเกิดโตขึ้นมาแล้วคุณมีความรู้สึกอยากที่จะฉีดฟิลเลอร์ให้มันขยายขนาดอย่างเงี้ยนะคะ การที่คุณขลิบมาคุณก็สามารถที่จะฉีดได้เลย แต่ถ้าคุณไม่ขลิบเนี่ยคุณอาจจะต้องมาขลิบใหม่ตอนที่คุณโตแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเราแนะนำให้ขลิบนะคะ เพื่อทำให้รูปทรงมันดีกว่าคุณไม่ขลิบนะคะ